สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีสบายดี FC เบิร์ดสุขุสุคนเนาะที่ติดตามรับชมมาฟังเสียงฝนนำกันพี่น้องเอ้ย ค่ำคืนนี้ก็ฝนตกลงมาแล้ว ตกดีดีฝนนะก็ได้ ตกอยู่คู่คืนคู่คืน เนี่ย คิดว่าเบิดฝนไปแล้ว หลังจากที่กินข้าวแลงแล้วจักหน่อยแล้วก็ตกลงมาคือเก่าพี่น้องซ้ำเมื่อวานนี่แหละจ้ะ บ่ดาวไปเยื้องปลาก็บ่ได้พี่น้อง บ่ได้ปลาเลย ถ่ายบรรยากาศฝนตกลิ้นให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม บ่าวดาวกลับมาแต่เยี่ยงกบพี่น้อง มาลุ้นนำกันว่าสิอุ้ยอุ้ยระวัง เห็นบ่ มันลื่น <laughs> ถ้าแม่นข่อยนะพอแห้งเลยดาว อุ้ยตกใจเบิดไปเลยควันเลย
โอ้ เออเหรออีได้ เกือบบุญมันบ่อยู่
มันลื่นนี่ยัง ขนาดเกิบวุดยังบ่อยู่ บางแน่พี่น้องเอ้ยบ่ดาวยังล่ม
เกิดเจ้าว่าขอจับจ้ะ
เกิบข่อยนะป้าว่าดีๆนะเด้อเกิบข่อยนะ
เกือบขอว่า จะรักหักลบเลย ง่าย ง่ายกว่านี้เนาะ
ระวังระวัง มันมื่น
ง่ายมาพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละจังหวะ
กล้าผมอะไรตรวจโดนง่ายตรวจโดน
โอ้ย เจ็บอยู่บ่
บอก
แค่แม่นข่อยนะพอแห้ง
มือค้ำไว้
เนี่ยคน
มาโซ่มวยจีนให้พี่น้องเบิ่ง
<laughs> มาหอดว่า บึ้มรถติ
ไปมาเลยพี่น้องเอ้ย
ขึ้นมาขึ้นมา
เมื่อยไรกบผมพ่อแห้ง
ได้อยู่บ่ จะไปเยี่ยงกับไผ
เดี๋ยว
เอาไผสมาเยี่ยงนะ
ใช้ยายตาแล้วก็เมื่อแล้ว
น้ำผัดเต็มอยู่เทใส่กระซ้ำใหญ่ไว้ ไว้ล้างปูล้างปลามื้ออื่นซะ
นั่งคือว่าตาคนวะ
เอาตากคนสินะ อย่ามันมื้ออื่นจังต้ม ก็
นั่งกับตาคนอยู่
เอาเขา
นั่งสีใหม่เลย
ฝนก็หากะหยุดตกไป
ย่างไพ่แล้วก็มาตากคนต่อ
มาลุ้นนำกันพี่น้องสิได้หลายบ่ สิหมานบ่น้อ ไปฮอดไสมื้อนี้
ฮอดที่
ฮอดที่ แต่กบตัวใหญ่ๆ พี่น้องผู้ ป๊าด เดี๋ยวเบิ่งเด้อ ได้จักโตนี่ สอง สี่ หก เก้าเนาะ เก้าโตพี่น้องเอ้ย หมานอยู่ เอาได้ พอได้กิน พอได้ป่น ใส่ลาบเทาเด้
ไปไฮ่นาครับ
หืม
ไปไฮ่นา
ไปไฮ่นาต่อ ไปยามขึ้นมาไหวบ่ กระเทินน่ะระวังล้มอีกเด้อ
โอ้ย ชมว่าจีน
<laughs> ล้มบึ้มโลดติ
ให้ในวันนั้นกระโปรงกันเขา โย
นั่นแหละพี่น้องเอ้ย สาเหตุมันเปียกมันเปื้อนในหัวคันไดก็สำคัญได้นี่ เปื้อน ก็สิไปลงไปไฮ่นาว่าซั่น คันเฮาบ่หลับก่อนพี่น้องสิถ่ายให้พี่น้องเด้อ
กระปุกที่บ่ล้ม
เกิบก็ขาดเลย บอกให้ซื้อเกิบคู่ใหม่ คู่ใหม่ เพิ่นว่าไปมื้อนี้เพิ่นว่าบ่ได้ซื้ออีกเลย ไปยามอยู่ไฮ่นาขึ้นมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรอรับชมว่าสิหมานอีกบ่ รอบดึกรอบกลางคืนเนาะ เสียงเขียดฮ้องสนั่นอยู่ เนี่ยกบก็ได้ นี่แต่ตัวใหญ่ๆ เติบ ตัวใหญ่เติบอยู่ได้รอบนี้ ไปแล้วคนลงไฮ่นา เฮาก็สิบ่ไปดอก กลางคืน เป็นกลางเว็นน่ะ โอ้ย ติดตามขนาด ไปแล้ว กบเขียดฮ้องสนั่นอยู่ไฮ่นา ไปยามขึ้นมาแล้วพี่น้อง บาดนี้ ได้บ่น้อ ป๊าด คือได้เคิ่งกะต่าพุ้นบาดนี้ ฝนบ่แม่นมาอีกแล้วบ่ อุกๆ อยู่นะ ป๊าด <laughs> ระวังหงายอีกเด้อ <laughs> ขึ้นมาเบิ่งนำกันพี่น้อง หมานแท้ๆ ป๊าด รอบกลางคืนหลังจากที่ฝนตกจากๆ ปลาดุก ปลาดุกพี่น้อง มันคือความจริงบ่นี่ เจ้าเห็นอะไรเอาปลาดุกนี่
อยู่ในแง่
อ๋อ นึกว่าจะไปแทงเอา อุ้ย ปลาขาว ปลาอีหยังนี่นะ ปลาเลี้ยงบ่
ตะเพียน
ปลาตะเพียน เริ่มปลาตัวใหญ่เริ่มลงแล้วพี่น้อง นี่คันแม่นเฮาบ่ยามมื้อนี้นะ มื้ออื่นเช้าจักสิได้หรือบ่ กระชามตัวใดมาใส่ ชามใหญ่ติ ป๊าดโถ กระปูใส่ไห้ไว้เด้อ กระปูใส่ไห้ตัวนั้นไว้ เอาไว้ เบิ่ง ปลาแยกไว้ต่างหาก ตัวใดมันตาย เอาถุงมาใส่ก่อน เอาถุงเนาะ ได้เบิดคืออันนะ อันนี้พยายามนะ
ตัวลุ่มมันได้ปลาตะเพียน ตัวเทิงมันได้ปลาดุก ตัวเทิง
เออ ใช้อันเอียงๆ ให้พี่น้องเบิ่งนะ บ่ได้ไปน้ำซ้ำพี่น้องเอ้ย ยังเมืองคืน
อืม
นี่พี่น้องเอ้ย นี่จ้าเบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆหมานหมานหมาน
ยังบ่ทันตายยังดิ้นอยู่
ปลาดุกยังบ่ทันตาย กระปูก็ได้
โอ้กระปูลายมันทางไตออกเบิด
บ่ ถ้าได้คู่นี่ห่วยเนาะ เอา กระปูใส่ให้ เทโลดจ้ะ ป๊าดโถ กระปูก็ได้หลายเติบ แต่มันกัดแยงขาดเลย กัดเลยจ้ะ โอ้กระปูนะพี่น้อง คิดว่าสิบ่ได้กระปู กุ้งก็มีอยู่ได้นี่ กุ้งก็หลายหางใหญ่มืออื่นใหญ่มันตาย มันท่ออยู่สาปลาซิวนะ
มีอยู่
มีท่ออยู่
อืม
ฝนหยุดตกวางบ่เฮิงนี่นะพี่น้องเอ้ย มันตกแห้งๆช่วงอะเนาะ
อืม
ช่วงจะไปเยื่องอะป๊าดโถกระปู ปูจีพี่น้องเลย ตำป่นกระปูเบิ้งมื้ออื่น มื้อนี้ก็ปิ้ง กินกับตำบักหุ่งโอ้สุดยอดเลย เข้ากันได้ดีขนาด ป๊าดโถ ย่านบ่ <laughs> อย่ามี ปลาขาวดิเอาไหม เดี๋ยวนะนี่ปลาขาว นี่เขาลูกปลาดุกหน่อย ลูกปลาคอก็มีเนาะ
อืม
ปลาดุกหากะสิเห็นนี่แหละ หากะสิลงบ่หรือจังใด
จะเลี้ยงก็ให้กะสิลงตัวเดียว ตัวแรกแหงมากเอาเลยโดดลงตลาด
ปลาขอหน่อยนี่ หอยเชอรี่ก็ได้ พี่มึงดูไฟจ้ะนะ กำลังงาม เถอะพี่น้อง เปิดรถไปนะ ไต่ไฟอ่ะ จะออนกุ้งเด้ กุ้งเต้นก็มีเพราะกุ้ง เต้นก็มีเลย
กลางคืนมื้อเช้ามันก็ตายหมดแล้ว
ได้ก็ได้ตอนคืน
ลูกว่าคอน้อยลายอะไร
ถือปลาคอหน่อยก็ได้ เห็นไหม แต่ยั่วๆอยู่ กุ้ง จะออนกุ้งเด้
โอ้ยไม่หายใจมันตายหมดแล้วนะกับปู
เลยจากโต
เบิด
อุ้ยยังบ่ทันตาย ถิ่มของข่อยเบิดเลย
ตายไปแล้ว
เอาใหม่
ทางกระปูนี่ไปทางเสียนะ
<laughs> หน่อย
ได้เป็นคนทางกระปู
คอยนี่แหละเป็นคนขัง
โอ้
เขาบอกให้ใส่น้ำบ่
ใส่ไม่ยางแบบนี้
ขังกระปูไว้ทาง
ทางกระปูของกระปูกระปูฮักตีนมันก็ตายไปแล้ว
ไว้เป็นดอง คิดว่าตอนคืนสิบ่ลงลงคือเก่าเนาะ หอดยามมาลง เลือกบ่เฮ็ดอะไร
เดือดนะ
ว้า
ตัวประคองของมันดี
หึ
ตัวประคอง
ปลาคอค้างไว้ติตัวใดมันทันตาย มันก็ยังอันนั้นอยู่ดอกปลาคอน้อยเนาะ ช่วงมันเลี้ยงลูกมันบ่จักอันนี้นะ
ตัวมันเลี้ยงลูกเนี่ย
มันเลี้ยงไงน้องเฮานั้นไปเบิดแล้ว ลงหวยเบิดแล้ว จอนกุ้งเด้
ปลาดุกน้ำค้างลงน้ำกบป่ะ
ปลาดุกตัวเดียวค้างซะ เจ้าท่านฮักเงียงมันบ่
เทมาเลย
คือบ่ฮักจับฮักนะ
กำลังพักเลย
ปลาดุกตัวบักใหญ่ ปลาดุกนา ต้มป่นฮักเงียงมัน พอลงมัน <laughs> ใส่กันกับกบมันบ่มี แนวขังมัน
ใส่น้ำมาเนี่ย แน่
ดื่ม เทน้ำลงหน่อยหนึ่งกบก็ได้โอ้ โห งานเห็ดกลางคืนรอบดึกพี่น้องเอ้ย เนี่ยแซวๆอยู่เด้ กบก็ได้
อันนี้ก็
พอแล้ว พอน้องดีก็สิได้อยู่ไปจักเนาะ
ได้ไม่ขนาดนี้
น้ำหัวยังหมากอยู่บ่
อืม
เลือกเอือบใส่เกลือไว้ ปลาขาวก็ได้นิดนึง กุ้งซิว ตัวแดงๆก็ยังมีอยู่เนาะ ลูกปลาข่อนะ
หลายสุด แม่มันหลายโต
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า
ขอบคุณหลายๆพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ก็ลาแล้ว นอนเดิก จนเปียกเบิดแม่นบ่ ตากฝนมา
ตากฝนยังกบ
ตากฝนยังกบ สิตกอยู่จักรอบเดิก
กุ้งก็หลายอยู่ มันก็ตายคือเก่า
แม่นแม่นแม่น ตายเบิดคือเก่า คันยามตอนเฮาสิกินข้าวนะแม่นอยู่ พอดีก้อย พอได้อันนั้น สบายดีเด้อพี่น้อง